สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี เอฟ ซี มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับผม คือ ห่างกัน กับบ้านเราสิบกว่ากิโลนะครับแต่ว่าผมไม่เคยเข้ามาทางนี้สักที อืม ก็เลยไม่รู้ทางครับถามคนสามสี่เจ้าแล้ว ห่างกันไม่ไกลนะครับ ถามนะครับบ้านลิ้นฟ้าไปทางไหนครับ บ้านลิ้นฟ้า
ไปเลยไปเลย
โอ้ไปน้ำทางเรื่อยๆป่ะครับ
แม่นเราไปทางคุณเราไปถามอีกหอดบ้านเขาให้เราถามเบิ่ง
เป็นตาได้แต่อยู่บ่ไกลกันปานใดได้กันบ่จากทางผมอยู่บ้านน้องคู่นะเสือกเลยไหม บ่ใกล้เขาว่าท่านี้เตี้ย ครับ ครับผม ไม่เคยเข้ามาจริงๆครับทางนี้ ลูกค้าโทรมาเมื่อวานบอกว่าให้มาซื้อรถแมคโคร ไอ้กันครับเดี๋ยวถามไปเรื่อยๆครับผม ถามทางไปเรื่อยๆ เจอแล้วครับนะรถแมคโครจอดอยู่นี่ ผมต้องหาที่จอดก่อน มี รถดำด้วยรถแมคโครด้วย อันนี้ก็คืออยู่ บ้านลิ้นฟ้านะครับ ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้านลินฟ้า บ้านลินฟ้าตำบลนี้ยังไงดอน
กุดเสจอ
กุดไส้จออำเภออย่างนี้
กันทราวิชัย
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ก็ห่างกันกับบ้านผมสิบกว่ากิโลเลย
แต่เท่านั้นแล้ว
เนาะ
ต่อเขตกันหรอก อันนี้เขามาเขามาทางมันจะจอต่อเขตกันเลย
ครับผม เพราะว่าห่างกันกับบ้านผมเลยว่าน่าจะเกินสิบห้ากิโลได้ปะประมาณนี้เนาะ
เนี่ย งาน
โอ้ เดี๋ยวมาดูกันครับผมเป็นรถแบ็คโฮคันนี้ พี ซี หกสิบป่ะครับ
งาน
รถแบ็คโฮ พี ซี หกสิบ
แต่ว่าเครื่องไว้ที่
เครื่องอีซูซุร้อยสิบ
รถแตกครับ
รถแปลงรถดัดแปลงป่ะ
ปั๊มกับปั๊มไอ้ ปั๊ม
โอ้
สอง
เอ๊จอดอยู่แคบแต่ว่า อันนี้เครื่องรถสีเขามั้งเนี่ย
เนี่ย เพียง
อ๋อ ใส่มันใส่งานได้บ่เลยรอนเนี่ย
นั่นก็ตักมันพ้นจากข้าเนี่ยเครื่องเครื่องระบบมันจากหกสิบมาเป็นนี่ไหม มาแปลงปั๊มยังไงมันก็
อ๋อ
เขาเร่งหลายมันก็แค่มันก็หัว น้ำมันมันก็ออก เขา
ปุงกี
เขา เร่งแห้งเลยไปแห้งอยู่แล้วมันน้ำมันมันแค่มันแค่มัน
อื ม
ตัวเร่งมัน คือคือแค่มันพ่นมาสองตัวแปดพันท่านใส่อยู่ท่านในดัดแปลงใส่อยู่
ครับ ครับ เป็นตัวเดินของยังวะ
แต่เดี๋ยวเขาก็บ่หูแล้วเลย
<laughs> โอ้ก็ยังว่าคอยเก่งรถแมคโคร คือมันสตาร์ทติดเลยบ่นี่
ปีน
ตอนนี้นะ
อ๋อเขาออกมาแบบว่าใส่อยู่แล้วเขาเกิดยางเงิน
เต้
ปลามัน
เป็นรถแมคโคร โคมัตสุ พี ซี หกสิบนะครับเราจะลองสตาร์ทดู
คันเร่งพอดี
คันเร่ง โอ้ อยู่มืดด้วยครับอยู่แคบด้วย ทำงานได้ ออกไปข้างนอกได้ป่ะเนี่ยย่างย่างไปได้ป่ะคือมันฆ่าปีกับเพิ่นโอ้ขั้นโทษบ่อยู่วะ บ่อยู่ อ๋อ สภาพก็ สภาพไม่สวยนะครับสภาพไม่สวย บอกเลยสภาพไม่สวยเอาสเตอร์มาเชื่อมใส่ตรงคอไฮดรอลิกด้วย อ่า อืม มันค่าพี่ครับเนาะ แต่ทำงานได้นะครับทำงานได้นะแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะขุดดินเข้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเป็นเครื่องอีซูซูร้อยสิบนะครับ ดูโซ่กัน
ไอ้
โซ่ก็เริ่มจากบางแล้วเนาะ
ธรรมดา
เออ โซ่บางแล้วครับเนี่ย
ไอ้กูจะมา
ไอ้ เปิดบอก เปิดได้ได้เปิดได้นะ เครื่องอีซูร้อยสิบแรงนะครับ โอ้คอแข็งเลย โอ้โห
ที่อยู่แล้ว
เครื่องก็ อายขึ้นเยอะเลยครับ เครื่องหลวมแล้ว น้ำมันสงสัยมีการ น้ำมันเครื่องเข้ามาหน้ามาก่อนนั่นวะ เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันเครื่อง
หลังจากเขาเติมน้ำเขาจะร้อนน้ำมันเจียมไหม จะร้อนเขาน้ำมันเจียมไปใจบ่
บ่
ใช้น้ำมาเทใส่
บ่เพราะว่ามันเป็นคราบน้ำมันเครื่องน่าจะมีอ่อยหัวมาแต่ก่อน
ยังรถดับเลย
ระบบ control เครื่องรถดั้มบ่
ครับยังรถดับ
เอาเครื่องรถดั้มมาใส่กันบ่
หน้ามัน หน้ามันขึ้นเลยมันหน้ามันโค้ง
ครับ อันนี้จักเพจตัวใดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
พีซีสองร้อย
โอ้โหมันหัวเย็นรถสองร้อยเขา
เพจโอ้หัวเจงมันเป็นของ
มัน
พีซีสองร้อยนะครับอันนี้ไม่ใช่รุ่นของมันนะครับ
เขาเอามา
เพจเพจเป็นของ พีซีสองร้อยนะครับ
เขาเอามาเขาเอามาใส่
โอ้
หัวเจ๋งมัน เอาใส่ถ้าเรือไปทำต้นไม้ก็เนี่ยออก
ว่า
เนี่ย
หัวเจ๋งก็ไม่ใช่ของมัน
เขา
มันเป็นของมันจังแนวบ่เลย ตัวเดินโอ้สเตอร์ก็
มีแต่ของมันแหละตัวเดินแล้ว
สเตอร์ก็ไปหมดแล้วครับผม
เคียงเคียงปั๊ม
โซ่ก็ไปแล้วสเตอร์ก็ไปแล้วเครื่องก็ไปแล้ว
เคียง เคียงปั๊มของปืนบัด หัวเกียงของปืน
เอวเอวก็น่าจะรวมนะ โซ่ฝั่งนี้ไม่ได้ สเตอร์ก็ไม่ได้ครับ
แค่ แค่ นั่นของมันอยู่แบบว่ามัน ถึงแล้ว
สเตอร์ฝั่งนี้ก็ไม่ได้โซ่ก็ไม่ได้ครับผม แมว เอายังไงดี แต่ว่าฝั่งนี้เป็น พี ซี หกสิบ อยู่นะครับโคมัสุเครื่องเป็นของ อี ซู หนึ่งร้อยสิบ เครื่องแต่ก่อนน่าจะมีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำแล้วก็ มีอาการหลวมด้วยครับเครื่อง อี ซู หนึ่งร้อยสิบ แรง แต่ก่อน เคยเห็นมีรถดำอันนี้เป็นรถยังรถเครื่องเสียงบ่เนี่ย
งานรถได้หัวใจคนนี้
อ๋อ
จังว่าเสียวเครื่องนี่ใช่มั้ย
เอาเอาไอ้ดอนมีเครื่องเสียงน้ำติ
งาน
เครื่องเสียงแห่น้ำบานเฮานี่บ่
แห่ทุกมือมันไม่ได้แห่แล้วจอดทิม
เนาะ
จอดรอรถออกแล้ว
อ๋อ อันนี้ รถดำทีมงานเสียดอนนะครับนั่นแหละ
ว่าจะเอาเครื่องหกสูบแล้วลงใส่ไม่ลงใส่
แต่เครื่องหกสูบใส่นี่บ่
งาน
บ่ น้ำเจ้าลากอ่าไมโครไปเจ้าตัวได้ลาก
เดี๋ยวรถไถสมเอาเลย รถตก
รถไถเอารถไถลากเราสาลีเดี๋ยวบัดนี้
ที่ดิที่ดิ
เอาเดี๋ยวผมพาไปดูสาลีลากแมคโครก่อนนะครับ นี่
แต่สิเห็นหลากรถเกี่ยวนี่
โอ้
จังว่าเสียวไม่โคออกสุดเอาแต่รถเกี่ยว
เอาแมคโครขึ้นตัวนี้
งาน
นั่นมาครับสาลีลากเนี่ย แล้วก็เอา เอารถไถลากกันวะ
งาน
นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์รถแมคโครนะครับ สุดยอดอีลีไวดอน ยอมรับเลย
วันวันนี้สิคิดว่าสิเอาล้อออกทางมาดิ
เสื้อผ้าทั้งเทียก็ไปซื้อมานะตัวนี้
อันนี้ของรถสีเขามันขาดแล้วนี่
เต้
เขาตัดนี่เขาได้แตก
นี่นะครับ รถแมคโครคันนี้ ขึ้นเทรลเลอร์ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรถลาก
เป็นลาบมัน เอารถส่งแล้วลาบมันเลย
รถดำเนี่ยเขาแล่นเอียงเนี่ย
มาเล่นอยู่นี่แล้ว
แล่นดิน
ก็เฮ็ดคู่กันแล้วเฮ็ดผู้เดียว
โอ
อันนี้เศร้าเฮ็ด้
รถไถส้มคันนี้เป็นคันลากเนาะ
งาน
ลากเทรลเลอร์
บุกน้อยว่าบุกไถหน้ามันเลย
อ๋อ
ไถเลยมั้ย
นี่ รถไถสี่เจ็ดคูโบต้า
ไถขาย
ฮะ
รถไถก็ขาย
ขายยืนวะ
หาสิบตัว
หาแสนกว่าปะ
งาน
ซื้อมาได้จักปีได้
หกปีนี่
หกปีนี้เนาะ รถไถ สี่สิบเจ็ดแรงคูโบต้านะครับ อันนี้เป็นรถแห่ อันนี้เป็นรถดำทีมงานเสียดอน เห็นบอกว่ารถไถสมก็จะขาย
แต่มีคนเห็นไฟ
ไอ้ดอนเฮ็ดผู้เดียวเลยตีเลย
งานเป็นผู้เดียว ล่าไหม
เอาเวลาจกดินเนี่ยวันนี้
จกถึงกับเฮาครับเองตักเองแล่นเองเจเองเราบัดนี้
ไปเฮ็ดผู้เดียว
ผู้เดียว บัดนี้มัน เมื่อยมากเฮาเสียรถเกี่ยวรถเกี่ยว
พูดถึงว่าสมมติว่าเจ้าเอาไมโครขึ้นเทรลเลอร์เนาะ
งาน
ไปลงหนางานนั่นวะ เอาขับขึ้นผู้เดียวแล้วก็รถไถลากไปผู้เดียวเลยเอารถไปจอดซะก่อน
งาน จอดแล้วก็มาเอาคันนี้
กลับมาต้องมีคนไปครับ
เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับเราบ่ได้
โทรให้ลูกให้หลานไปครับ
งาน
ไปครับแล้วเจ้าก็มาขับรถดำคันนี้
งานย้ายเป็นมือไปแล้ว
แล้วบัดที่นี่ใส่เวลาใหญ่เป็นมือแต่ละเที่ย
งาน
ไปลงหนางาน
ไปโลกอยู่ไปแจ้งท่าอะไรอย่างงี้มันจะมือมันยังไม่ได้แล่นหรอก
เอ อแล้วบัดที่นี่ ย่ำไปขุดขุดก็ขุดผู้เดียว
รู้ยัง
ขุดขึ้นใส่รถดำ
งาน
แล้วก็ว่างเอารถดำมาแก แล้วก็ขับรถดำไปจอดแล้วไม่โค้มาขุดใส่
งาน
ย่ำเกียรติไปเลย
เกี่ยวกัน กำเอาไว้แล้วส่งไปเจเลย
กลับไปเกียรติอีกคือขับรถดำไปฮอดหน้างานปั๊บ ก็ลงไปเกียรติ
คือเขาก่อนเขาสิลงเขาต้องแต่งเอาเอาดินไปลงลงเราสี่ร้อยห้าร้อยเขาก็ไปแต่งปั๊บปั๊บปั๊บ
ว่าเธอเฮ็ดจักปีเลยผู้เดียว
หลายปีแล้วเด้
ว่าไปว่าเป็นเล่น
อีเรียนเราจนเขาลาเขาเศร้าเขาจะเศร้าเขาเนี่ยขายออกคือมันมันหลายปีแล้ว หลายคนหลายกันยากคนหวยเขาก็เลยเฮ็ดผู้เดียว
เดี๋ยวผมพามาดูดำร้อย ร้อยสิบก็ร้อยสิบห้าวะ โตโยต้านะครับโตโยต้าสองใบปัด เรื่องทะเบียนก็จะไปต้องถามถึงนะที่
บ่ต้องถามหามันหรอก
<laughs>
เชื่อมกินเดียว เขาเชื่อมกินแล้ว
เครื่องเป็นเครื่อง อีซูซูแปดสิบห้าแรง
เยี่ยม เออ
อ้าวโค้งเป็นโค้งโตโยต้าสำหรับรถดำเขานี่ เป็นเครื่องอีซูซู แปดสิบห้าแรง
เสียงมันมีอยู่รถมันเสีย
เออ มาดูเฟืองท้ายกัน
เครื่องเอฟยังดีกว่าเราเอฟ
โอ้แต่ว่ารู้รู้คือเฟืองท้ายนี่แหละเนาะเฟืองท้ายอีซูเอฟสุดยอดเลย
เออ
เฟืองท้ายได้เฟืองท้ายได้
ไว้ไว้หาหมูหัวเจ๋งนี่แตนน่ะรถสีเขาก็สิมาตัดข้อนี่เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเชียงหกสูบลงกันเด้
สิรัดแปลงบนรถอีแตนดีมาเลย
เกิดเห็นหัวแตนเลย จังไดมันก็บ่ได้ใส่
ดำหัวอีแตน
แม่น
มึงหันขตัดบักหลายหัวมา
โอ้เสียดายเนาะ ไปมื้อนั้นไปซื้อเหล็กอยู่ของบ่คิดพ่อ เพราะเพราะสิเอาเครื่องลงมันสิลงบ่ได้เห็นบ่
อืม
เครื่องใหญ่ๆเครื่องหกสูบตัวนั้นมันสิลงบ่ได้
ครับ
มันเอามาขยายก็สิล่ามอีกถ้าเขาไปซื้อมาผมมาตัดข้อเลย ตัดตะหม่องแหนมัน
อ๋อ
แล้วแหนมันเอาเครื่องลงโมหัวใหญ่ๆอ่ะหัวแตนใหญ่ๆมันเครื่องหกสูบอ่ะมันสิลงเนี่ยพอดีเลย
ครับ
เอาไปถอดเครื่องออกตัดตะหม่อง เลยเนี่ยมันจะคืบนึง
คันนี้น่าจะเป็นดำสีตันเนาะ
เนี่ย
ถึงปะประมาณนี้
ตีตันแล้ว
อาร์ต เดี๋ยวผม กลับไปดูแมคโครกันต่อครับผมเนี่ย เดี๋ยวคุย เรื่องแมคโครกันว่าจะจบหรือเปล่าผมมาดูสภาพแล้วเนี่ยทำยังไง <laughs> ผมจะกล้าซื้อหรือเปล่าเนี่ย
บ่ซื้อก็เฮ็ดไปตักดินต่อแล้ว
เออถ้าไม่ซื้อเห็นว่าพี่ดอนจะตักดินต่อนะครับ
ที่ต่อแล้วว่าที่
ตักดินเหมือนเดิมทำคนเดียวเหมือนเดิม ก็สรุป คุยราคากันไม่ได้นะครับตกลงกันไม่ได้ ก็เลย ต้องได้กลับบ้านตั้งหลักก่อนนะครับ แต่ราคาเนี่ยรู้แล้ว ว่า พี่เขาจะเอาเท่าไหร่ ผมก็ให้ราคา ไปแล้วล่ะ ก็ต่างคนต่างตัดสินใจครับ ผมก็ทิ้งราคาไว้ให้ ถ้าขายราคานี้ให้โทรไปหาผม แกก็เลยว่าแกจะลองคิดดูก่อนนะครับ รถมันก็ ค่อนข้างอะไรไม่ได้เลยนะครับคันนี้ คือพูดถึงว่าถ้าตัดแยกอะไรนะคือไม่ได้ เครื่องก็ไม่น่าจะได้หลวมมากเลยข้างในก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมีอาการน้ำมันเครื่องเข้ามาน้ำด้วย โซ่ก็ต้องชั่งเศษเหล็ก ตัวเดินก็ ต้องได้ชั่งเศษเหล็กครับผมว่า รถคันนี้น่าจะเศษเหล็กทั้งคัน ผมก็เลย มันก็เลยพูดยากหน่อยครับ อ่ะ รออีกหน่อยครับรอให้เจ้าของรถตัดสินใจก่อนเดี๋ยวโทรหา แกบอกว่างั้นนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ